หน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียพยายามที่จะสกัดกั้นวัตถุทางอากาศในพื้นที่เมืองตเวีย เมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของกรุงมอสโก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่า ในพื้นที่เมืองตเวียประเทศรัสเซียนั้น หน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียพยายามที่จะทำการยิงสกัดกั้นวัตถุทางอากาศ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นวัตถุอะไร แต่ว่าชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นได้บันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ระหว่างที่ทีมต่อต้านอากาศยานของรัสเซีย พยายามที่จะใช้ปืนยิงสกัดกั้นวัตถุทางอากาศ ยังไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้น เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังสถานีด้านพลังงานของรัสเซียในตเวียด้วย แต่ว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่าวัตถุทางอากาศได้พุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่สนามบินมิกาโลโวในตเวีย สนามบินมิกาโลโวในตเวียนั้นเป็นฐานของกองบินที่ สองสองสี่ ของกองทัพรัสเซีย เป็นสนามบินที่กองทัพรัสเซียใช้ในการจอดเครื่องบิน ไอ แอล เจ็ดสิบหก เอ็ม ดี และเครื่องบินลำเลียง Antonov หนึ่งสองสี่ ที่สนามบินแห่งนี้ยังเป็นศูนย์บัญชาการกองบินขนส่งที่ สิบสอง ของรัสเซียด้วย นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ครับ ยังไม่มีการรายงานถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น แต่ที่แน่ๆ หน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียพยายามที่จะใช้ปืนยิงสกัดกั้นวัตถุทางอากาศในพื้นที่ตเวีย ถ้าเป็นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนพุ่งทะยานไปที่นั่น นั่นก็หมายความว่า อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของยูเครนสามารถบุกฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียไปได้ครับ ถ้านับพื้นที่ระหว่างชายแดนยูเครนรัสเซียไปยังตเวียนั้นก็มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ายูเครนได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าได้ใช้โดรนเป็นโดรนจรวดครับที่มีชื่อว่าปาริยานิเซีย ในการโจมตีพื้นที่ทางทหารของกองทัพรัสเซียในแหลมไครเมีย พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าโดรนจรวดปาริยานิเซียของยูเครนได้พุ่งทะยานออกจากจุดปล่อยไปยังพื้นที่เป้าหมายและมันสามารถตกกระทบเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแหลมไครเมียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ยูเครนเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด ว่าพื้นที่ตรงนั้นคือตรงไหน แต่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าสนามบินทางทหารของรัสเซียในจังคอยในแหลมไครเมียนั้น มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นและหน่วยต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็ได้ทำการยิงสกัดกั้นวัตถุทางอากาศด้วย และในช่วงเช้าของวันนี้ สาม กันยายน สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในพื้นที่เมืองโรมานอฟสกา ในแคว้นรอสตอฟ ประเทศรัสเซียนั้น เกิดเหตุไฟลุกไหม้พื้นที่แห่งหนึ่ง ก็ไม่มีการรายงานรายละเอียดครับว่าไฟได้ลุกไหม้ได้อย่างไร แต่ตามคลิปภาพที่ชาวบ้านได้บันทึกเอาไว้จะสังเกตเห็นได้ว่า คล้ายๆกับว่าพื้นที่ตรงนี้ อาจจะเป็นกองบินของรัสเซียก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าอยู่ด้านขวามือนั่นจะมีสัญลักษณ์เครื่องบิน เหมือนกับว่าเป็นอนุสรณ์เครื่องบิน แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าสถานที่ตรงนี้คืออะไร แต่ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปได้พากันจอดรถเนื่องจากไฟลุกไหม้อยู่ข้างหน้าคาดว่าคงจะไม่สามารถขับต่อไปได้ พวกเขาจึงจอดและบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้นั้นยังไม่แน่ชัดครับ อาจจะเป็นไฟไหม้หญ้าข้างทางก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้บอกว่าก็รอติดตามรายละเอียดต่อไปว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในจุดนี้เกิดจากอะไร แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้บอกว่า เหตุการณ์ที่อากาศยานไร้คนขับของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังหลายจุดในพื้นที่ภูมิภาคมอสโก ประเทศรัสเซียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ทางรัสเซียอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่สำหรับยูเครนแล้วมันเป็นการเริ่มต้นด้วยเช่นกัน และก็จะมีมากขึ้นมากขึ้น สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในฝั่งรัสเซีย ก็เพื่อที่จะทำให้รัสเซียหยุดสงคราม สงครามเริ่มต้นโดยรัสเซียรุกรานยูเครน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง รัสเซียก็โจมตียูเครนเรื่อยมา รวมทั้งการประกาศผนวกเอาดินแดนของยูเครนไปด้วยหลายเมืองครับ และสงครามยังคงดำเนินต่อไปรัสเซียยังคงรุกรานยูเครน ดังนั้น การที่ยูเครนได้ออกมาบอกว่า เมื่อยูเครนส่งอากาศยานไร้คนขับเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญที่จะเป็นแหล่งสนับสนุนทางการทหารให้กับรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นสถานีพลังงานหรือว่าพื้นที่ของกองทัพโดยตรง ยูเครนก็จะทำแบบนี้ และเวลานี้ดูเหมือนว่าพื้นที่ในเขตภูมิภาคมอสโกนั้นก็อยู่ในรัศมีทำการของโดรนยูเครนด้วยครับ และไกลไปกว่านั้นก็อยู่ในรัศมีทำการเช่นกัน สิ่งที่ยูเครนกำลังมีการเตรียมการพัฒนาในเวลานี้นั่นก็คือการ พัฒนาโดรนของยูเครนเองรวมทั้งมีการพัฒนา ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงคล้ายๆกับ Himars ประมาณนั้นครับ เนื่องจากว่า ประเทศพันธมิตรของยูเครนไม่ได้อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงเข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะ สนามบินของกองทัพรัสเซียพื้นที่จอดเครื่องบินรบต่างๆของรัสเซีย ที่รัสเซียใช้สนามบินเหล่านั้นเข้าทำการโจมตียูเครน ดังนั้นเมื่อประเทศพันธมิตรของยูเครนยังหน่วงเหนี่ยวยังรั้งยังดึง ยัง ไม่ให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงที่ประเทศพันธมิตรสนับสนุนยูเครนให้โจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียนั้น สิ่งที่พอจะเป็น เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่หนทางที่จะสามารถเดินไปอย่างกว้างๆได้นั่นก็คือยูเครนก็พยายามที่จะพัฒนาโดรนที่มีประสิทธิภาพมีพิสัยทำการให้ไกลมากขึ้น รวมทั้งมีการพัฒนาชุดยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าดูเหมือนว่า ชุดยิงหรือว่าเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องที่มันคล้ายๆ Himars นี่นะครับยูเครนก็ได้มีการสร้างขึ้นมาแล้ว แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ายูเครนได้ผลิต ชุดยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง ที่เรียกว่าเป็นโคลนมาจาก Himars เลยครับเป็นขีปนาวุธจากพื้นสู่พื้นมีรัศมีทำการไกลประมาณ เก้าสิบ ไมล์มันมีชื่อว่าวิลกาวิลกานั้นแปลว่าต้นไม้แก่ เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องที่มีชื่อว่าวิลกานั้นยูเครนได้นำมาใช้ในกองทัพนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มันเป็นขีปนาวุธนำวิถี มีการติดตั้งระบบ จี พี เอส โจมตีเป้าหมายได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และความผิดพลาดของมันอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร หมายความว่า เมื่อยิงเข้าไปใส่เป้าหมายมันมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากเป้าหมาย ในรัศมี สิบ เมตร นั่นก็เป็น เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องของยูเครนครับวิลกาต้นไม้แก่ต้นไม้แก่นี่ก็คงจะให้ประโยชน์ให้ร่มเงากับบ้านกับเมืองได้ครับ ดังนั้นภารกิจในการป้องกันประเทศยูเครนยูเครนยังคงมีการพยายามที่จะพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถให้กับยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันประเทศยูเครน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ